สรรหาไม่ดูในพลสวัสดีครับ หลังจากที่ เล่าเรื่องเกี่ยวกับเมียนมา ในหลายคลิปที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับ แรงงานพม่าเนาะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ พม่าอีกแนวหนึ่งก็คือ พม่าที่มาทำธุรกิจที่ประเทศไทยเรานะครับ จะเป็นเพราะว่าหนีภัยสงครามมา หรือว่า เหตุผลทางเศรษฐกิจ หรือไม่ก็ เรื่องอื่นๆก็ตามนะครับ เราพูดเรื่องแรงงานมาหลายคลิป วันนี้จะมาพูดเรื่อง ธุรกิจ เมียนมาชาวพม่านะครับ หลายแห่ง ที่ย้ายมาขยายกิจการในประเทศไทย กันมากขึ้นนะครับ เนื่องด้วยอุปสงค์ผู้บริโภคชาวเมียนมาที่สูงขึ้น และสภาพแวดล้อมการทำธุรกิจในประเทศบ้านเกิด ที่กำลังเสื่อมถอยนะครับผม เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2024 นะครับนิเคอิเอเชีย รายงานว่า มีธุรกิจจากเมียนมา จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆกำลังตั้งร้านค้าและร้านอาหารขึ้นในประเทศไทย เพื่อขายอาหารและเสื้อผ้าแก่ผู้อพยพ และผู้ลี้ภัยจากประเทศของพวกเขา ที่ซึ่ง มีความขัดแย้ง อันยืดเยื้อและการบังคับเกณฑ์ทหารทั้งหญิงและชายเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้นะครับผมนิเคอิเอเชียอ้างอิงจาก หลายแหล่งข่าว ที่มีความคุ้นเคยกับชุมชนธุรกิจ ในเมียนมา ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา ฐานที่มั่นคงของธุรกิจหลายสิบแห่งสร้างขึ้นได้ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมชาติที่อยู่ในประเทศไทย เจ้าของธุรกิจที่ย้ายร้านโทรศัพท์มือถือ และเครื่องคอมพิวเตอร์จากเมียนมา มาสู่กรุงเทพ กล่าวกับนิเคอิเอเชียแบบไม่เปิดเผยตัวตนว่าอ๋อเขาไม่กล้าเปิดเผยตัวตนนะครับผมนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะ สถานการณ์ในเมียนมาทำให้ทำธุรกิจได้ยากขึ้น เนื่องด้วยเงินเฟ้อและกฎเกณฑ์ทางการเงินที่ไม่แน่นอน ซึ่งประเทศไทยมีเสถียรภาพมากกว่า ทั้งยังมีตลาดที่มีโอกาสเติบโตอีกด้วย ไทยมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่สุดเป็นอันดับ2ของอาเซียน และยังมีชายแดนติดกับเมียนมา ได้สร้างตลาดทางเลือกให้กับนักธุรกิจในเมียนมา ผู้ซึ่งกำลังมองหาการย้ายฐานการดำเนินงานและขยายเข้าสู่ตลาดใหม่ เชอรี่อู ร้านค้าปลีกนาฬิกาอายุเกือบ 40 ปี และมี 38 สาขาในเมียนมา เปิดสาขาแรกในกรุงเทพเปิดในกรุงเทพเลยนะครับ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับผม ไข่ไข่จอนะครับเป็นภาษาพม่านะครับผม เช่นร้านอาหารเมียนมาต้นตำรับก็ได้ขยายสาขามาที่เมืองไทยเช่นกันนะครับ จอชเว ผู้จัดการของไข่ไข่จอ ให้สัมภาษณ์กับนิเคอิเอเชีย พูดถึงการเปิดสาขาที่2ในประเทศไทยว่า เป็นเพราะปริมาณความต้องการจากลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ทางร้านจึงตัดสินใจขยายสาขาเพิ่มอีกหนึ่งสาขาในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้นะครับ ไข่ไข่จอเปิดสาขาแรกในประเทศไทย เมื่อเดือนพฤศจิกายน และในปัจจุบันทั้งสองสาขา มียอดขายออกมาดี จอชเวเสริมว่าทางร้านมีแผนที่จะ เปิดสาขาในเชียงใหม่และพัทยาอีกด้วย ซู นักวิจัยชาวเมียนมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวกับนิเคอิเอเชียว่า ธุรกิจจากเมียนมาส่วนใหญ่ที่ขยายกิจการมายังประเทศไทย ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำกำไรในทันที แต่เป็นการปกป้องสินทรัพย์ทางการเงินของธุรกิจ จากการสร้างรากฐานที่มั่นคง และเคลื่อนย้ายทรัพย์สินมายังที่ปลอดภัย ชูเสริมอีกว่า หลายเดือนมานี้บรรดาธุรกิจต่างๆก็ได้เห็นปริมาณความต้องการที่เพิ่มขึ้นจาก ฝั่งผู้บริโภคชาวเมียนมาในไทยด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามปัจจุบัน ยังไม่มีสถิติ ระบุจำนวนชาวเมียนมาในไทยออกมาอย่างเป็นทางการ แต่จากรายงานของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ นะครับหรือ UNDP ที่เผยแพร่เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2023 ระบุว่า ชาวเมียนมาที่อพยพโยกย้ายถิ่นฐานอย่างปกติ กล่าวคือเคลื่อนย้ายโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับและอาศัยในไทยเมื่อเดือนเมษายนปี 2023 คาดการไว้อยู่ที่ 1.9 ล้านคน นะครับนอกจากนี้รายงานของสหประชาชาติยังย้ำอีกว่า ประมาณการล่าสุดหลังการรัฐประหารของกองทัพในเมียนมา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 บ่งชี้ว่าผู้อพยพจากเมียนมาราว 5 ล้านคนโอ้โหนะครับ 5 ล้านคนนะครับอันนี้ ประมาณนะครับผมว่ามันจะเยอะกว่านั้นนะ ทั้งที่มีเอกสารและไม่มีเอกสาร ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ข้อบังคับเกณฑ์ทหาร ที่ร่างโดยกองทัพเมื่อต้นปีนี้ เป็นตัวกระตุ้น ล่าสุดที่ทำให้บรรดาหนุ่มสาวทำการอพยพครั้งใหญ่ ส่งผลให้ชุมชนและผู้บริโภคชาวเมียนมาในไทยเพิ่มขึ้น ตั้งแต่ร้านอาหารเมียนมา ไปจนถึงร้านโทรศัพท์มือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้า บรรดาธุรกิจหลายเจ้า ต่าง ไล่ตามลูกค้า ผู้มีอุปสงค์ในสินค้าที่พวกเขาคุ้นเคย ครับผมชาวเมียนมาเขาก็ถ้าเห็นมีร้านค้าของ นักธุรกิจประเทศตัวเองก็อยากซื้อกับประเทศตัวเองเนาะเพราะพูดจาเข้าใจ อาจจะมีภาษาต่อรองนี่นั่นกันได้เนาะนะครับ ทั้งนี้ การย้ายที่ตั้งธุรกิจมาสู่ประเทศไทยยังสะท้อนถึงสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เลวร้ายในเมียนมา ไม่กี่สัปดาห์มานี้คณะรัฐบาลทหารได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบเจ้าของกิจการบรรดาผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ธนาคาร พยายามควบคุมเงินเฟ้อ จ๊าดสกุลเงินของพม่าที่อ่อนค่าลงเป็นหนึ่งในปัจจัยทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์พุ่งสูงขึ้นนะครับเงินจ๊าดก็ อ่อนค่านะครับผม อัตราแลกเปลี่ยนตกลงมาที่ 5,500 จ๊าดต่อ 1 ดอลลาร์ เมื่อปีที่แล้วเหลือเพียง 3,300 ดอลลาร์ต่อ 1 ดอลลาร์นะครับผมเท่านั้นนะครับซึ่งทำให้ค่าครองชีพและต้นทุนในการทำธุรกิจเพิ่มสูงขึ้น เช่น เซนเทนะครับเซนเทนักเศรษฐศาสตร์และอดีตสมาชิกคณะกรรมการเศรษฐกิจ ของสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD พรรครัฐบาล ขององซานซูจีที่ถูกรัฐประหารกล่าวกับนิเคอิเอเชียว่า เมียนมามีการผลิตภายในประเทศลดลงเพราะ ต้นทุนการขนส่งที่สูงขึ้น และเครือข่ายการกระจายสินค้าที่ล่าช้า เซนเทมองภาพรวมเศรษฐกิจของเมียนมาแย่ลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ และอำนาจซื้อของผู้บริโภคกำลังเสื่อมถอยโดยเฉพาะหลังจากสงครามกลางเมือง ที่ยกระดับขึ้นเมื่อปลายปีก่อนนะครับซึ่งทำให้ราคาเพิ่มขึ้น อย่างมากจนลดอุปสงค์ในตลาดการบริโภคกำลังหดตัวเห็นได้จากตัวชี้วัดอำนาจการใช้จ่ายของผู้บริโภค ที่ลดลงชัดเจน รายงานล่าสุดของธนาคารโลก World Bank นะครับในเดือนมิถุนายน ที่ผ่านมานะครับคาดการณ์ว่าอัตราความยากจนของประชากรในปี 2023 ทะยานขึ้นเป็น 32.1% เพิ่มขึ้นเกือบเป็น 2 เท่าตัวของ 17.4% เมื่อปี 2020 ซึ่งปีก่อนที่กองทัพจะขับไล่พรรครัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้ง ทั้งความเสื่อมถอยของสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ ตลอดจนอำนาจการใช้จ่ายที่ลดลง การเพิ่มขึ้นของผู้บริโภคชาวเมียนมาในประเทศไทย และความต้องการย้ายสินทรัพย์ ไปยังที่ปลอดภัย ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก่อให้เกิดแนวโน้มขยายกิจการในประเทศไทยมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญบางรายเชื่อว่าการขยายกิจการจากเมียนมา จะส่งผลดีต่อประเทศไทย นะครับศิริดาเขมานิฐา ไทย อาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ ศาสนศาสตร์อ่านถูกไหมครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับระบุว่าการดำเนินร้านค้าและอาหารเมียนมาในไทยที่เพิ่มขึ้นสามารถส่งผลดีต่อ ห่วงโซ่อุปทานของไทยและเพิ่มรายได้ภาษีให้กับรัฐบาล ศิรดายังเชื่ออีกด้วยว่ากิจการเหล่านี้ ไม่ถือเป็นภัยคุกคามในความเห็นของสาธารณชนชาวไทยเนื่องจากต้องดำเนินกิจการภายใต้เงื่อนไขและการลงทะเบียนของไทยก็คือมาค้าขายอย่างถูกกฎหมายนั่นแหละครับผมนะครับ คนที่มาทำธุรกิจก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะครับก็ต้องเสียภาษีให้ไทยนะครับไม่เหมือนกับจีนนะครับคลิปต่อไปนายพลจะมาสรรหาไม่รู้นายพลจะมาพูดเกี่ยวกับ จีนนะครับมาทุบ เศรษฐกิจไทยกระจุยกระจายนะครับมาทำทุกอย่างทุกชิ้นทุกแมตช์ทุกเรื่องเจาะทุกอย่างนะครับจีนนี่ นะครับไม่ไหวจริงๆนะครับผมพม่าเห็นเขาอย่างนี้นะเขายังมาถูกต้องยอมรับภาษีนะครับ พม่ายังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์เช่นคอนโด นะครับที่อยู่อาศัยนะครับซื้อเพื่อ เก็งกำไรซื้อเพื่ออยู่อาศัยก็มีนะครับเขาเก็บสตางค์ไว้นะครับมาซื้อที่ไทยนะครับเพราะว่าบ้านเขาไม่มีความมั่นคง ในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นประการใด อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหาไม่รู้นายพลนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้สรรหาไม่รู้นายพลด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ